สวัสดีครับ อันนี้หลังจากเรามีโปรโมชั่น จี เอ็ม ผ่อนรถ เฟอร์รารี่ เงินไม่พอเราต้องเติม เติมอย่างเดียวช่วงนี้ อ่ะตอนนี้เราจะมาบวกกันครับ
บุฟฟอนบุฟฟอน
บวกบุฟเฟ่นเอ้ยพุ้ยบุฟฟอนนะครับ บุฟฟอน บุฟฟอน แล้วก็มีเพื่อนบวกข้างๆนะฮะ เป็น รามอสกับซานเชสนะครับ แป๊บหนึ่งนะ รอการเตรียมการสักครู่ครับ ไม่มีทรงไม่มีสูตรครับ มาแล้วกดเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เลยนิ่มๆไปแล้วหนึ่ง
โอ้จอเล็ก
นี่ไปแล้วหนึ่ง
อ้าว โอ้โห ติดแล้วครับผม โอ้โห ไม่มีสูตรครับผม ไม่มีสูตร สบายๆครับ สบายๆ
เอ้ยเดี๋ยวเออ